ช่อง Bbb1 ช่อง Bbb1 ช่อง Bbb1 กดติดตาม กดติดตาม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Bbb1 นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Royal Casino นะคะ ตอนนี้เราก็จะมีการเกมก็จะมีการอัปเดตมาใหม่นะคะ ก็จะมีแจกของรางวัลก็คือรางวัลใหญ่ก็คือทองนะคะ ทองเลยอะทอง 50 บาทนะ แล้วก็รถยนต์ iPhone มีหลายอันนะคะทุกคน แล้วก็เราจะมาบอกว่าเราจะปิดช่องชั่วคราวนะคะ คือปิดช่อง 13 เอ้ย 18 วันนะคะ เพราะว่าเราจะรอรับเงินจาก TikTok แล้วก็มาเติมเกม Royal Casino 2,200 นะคะ เติม 2,200 เป็น V9 นะคะทุกคน เป็น V9 แล้วเติมเสร็จใช่ไหมคะ เราก็จะได้หมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นชิปอะ11,000 ชิปนะคะ เราจะมีกิจกรรมทุกคนเล่นก็คือให้ทุกคนเลือกก็คือเราจะให้เราไปซื้ออันไหนแพ็กเกจอันไหนก็ดี อันที่หนึ่งก็คือแพ็กเกจนี้เลยนะคะ อันที่หนึ่งก็เป็นแพ็กเกจนี้นะคะ เป็นแพ็กเกจ2,200 2,700นะคะ ก็ได้สูงสุดก็ 8M นะคะ กับแพ็กเกจนี้นะทุกคน กับแพ็กเกจนี้นะคะทุกคนเห็นไหมแพ็กเกจนี้ก็ได้ 15M นะคะ อันที่สองนะ แล้วก็ อันที่สามก็จะเป็นอันนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะซื้อได้สองครั้งนะคะ อันนี้เป็นแพ็กเกจนี้ หรืออันนี้อันที่สามนะคะ หรือว่าอันที่สี่ก็จะเป็นอันนี้เลยทุกคน อันนี้นะคะ เป็นแพ็กเกจนี้ ให้ทุกคนพิมพ์มานะคะ ก็อันดับมีกี่อันเนี่ยหนึ่งสองสี่มีสี่อันนะคะ แล้วก็เราจะ แล้วเราถ้าใครพิมพ์มานะคะ ก็ถ้าเราซื้อแพ็กเกจนั้นแล้วได้กำไรนะคะ เราก็จะแจกนะคะ แจกนะคะ แจก5บัตรทรูมันนี่50 บาทนะคะ เพราะว่า เราจะแจ้งว่าที่เราเอาเงินจาก TikTok ที่เราเชิญเพื่อนจาก TikTok ได้เอามาเติมในโทรศัพท์ก็เป็นเติมเกมนี้เพราะว่าหนึ่งก็คือเราจะซื้อเล่นแล้วก็ซื้อโทรศัพท์ให้แม่ แม่ แม่แล้วก็แม่คุณนะคะ ก็ของแม่ก็จะซื้อให้ในเรทราคา 4,000 นะคะ 4,000 ไม่เกิน 4,000 ของแม่คุณก็ในราคา 2,000 2,000 ปลายๆนะคะ ก็คือ 2-3,000 บาท เพราะว่า ก็ซื้อครั้งหนึ่งก็ซื้อให้มันดีไปเลย ไม่อย่างนั้นมันก็ต้องซื้อใหม่ๆ แล้วมันก็จะเปลืองตังค์ไปอีกนะคะ ก็ตังค์ก็ไม่มีนะคะ ก็เราก็ตั้งเป้าไว้นะคะ ว่าเราต้องเล่น เราจะเล่นประมาณถึง 40 ถึง 40M นะคะ ที่เราจะตั้งไว้จริงๆ อยากได้จริงๆก็ 100M นะคะ เราก็จะตั้งเป้าต่ำก็คือ 40M ถึง 100M นะคะ ก็ที่ตั้งเป้าไว้นะคะ เพราะว่าเราจะเติม 2,000 บาทอะ ทุกคนก็มีแบบนี้อ่ะ แล้วก็มีกิจกรรมให้ร่วมก็อย่าไปลืมร่วมกันนะคะทุกคน แล้วก็รับซื้อขายชิปด้วยนะคะ ก็คือนี่เลย รับซื้อขายชิป 1M เท่ากับ 95 วอนะคะ ก็คือรับจ่ายแค่ wallet กับบัตรเติมเกมนะคะ ก็รับแค่นี้นะคะทุกคน 1M เท่ากับ 95 วอนะคะ ก็ทักมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาเข้ากลุ่มได้นะคะ ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ